มาสวัสดีบรรดามิตรรักแฟนเทรดของสายเทรดทองคำบน Channel YouTube และ Facebook Contrarian Style ทุกท่านนะครับ วันนี้มาแบบเร่งด่วนนิดนึงนะ อาจจะอัดผ่านมือถือนะครับ เพราะว่าเห็นราคาเนี่ยมันทะลุ ขึ้นผ่านกรอบ 1,990 ไปแตะ 2,000 มาเมื่อช่วงเช้านะครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีการดีดกลับลงมาแล้ว อย่างที่ผมแจ้งเป็นปลอเล็กๆไว้นะครับว่ามันมีสิทธิ์ลงมาได้อยู่นะโซนแถวแถว 91 ตรงเนี้ยนะครับ 91 90 ตรงเนี้ยนะครับ แล้วตอนนี้มันลงมา ดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ ไปยืนแถวแถวราคา 1,995 นั่นหมายความว่าโซนราคา 1,990 เนี่ยยังทุบลงมาไม่หลุดนะ 1,990 ยังทุบลงมาไม่หลุด กรอบเล็กๆ ตรงนี้ อาจจะมองว่าเป็น sideway ไปจนถึงช่วงเย็นก็ได้ ทรงเริ่มเป็น sideway up นะครับ ทรงเริ่มเป็น sideway up เนี่ย sideway up จากเมื่อวานมัน sideway ถูกไหมเมื่อวานเนี่ยมัน sideway อยู่ในกรอบนี้นะถูกไหม75 ถึง 85 ถูกไหมแต่วันนี้มันเริ่มที่จะ ทะยานหลุดขึ้นไปผ่าน 90 แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาที่หลังจบไลฟ์ไปถูกไหมมันเลิก sideway แบบไม่โทรบอกกันด้วยถูกไหมครับก็กลายเป็นทรง sideway up จากนี้แนวรับมี 1990 ครับ 1980 ครับและ 1970 ครับเป็น 3 แนวรับใหญ่นะแนวต้านสำคัญโซน 2,000 ครับนะสูงกว่านั้นมีครับ 2,600 ครับและ 2,010 ครับอันนี้เป็น 3 แนวต้านกับ 3 แนวรับสำคัญทองคำนะส่วนลักษณะการเล่นหลังจากนี้เนี่ยช่วงบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ย ถ้า sideway up ขึ้นต่อได้จริง 1,990 จะไม่หลุดโอกาสทะยานไปถึง 2,600 2,010 จะเริ่มมีเกิดขึ้นบ้างแต่ตอนนี้ เล่นอยู่ในกรอบเดิมๆตรงนี้ก่อนครับนี่ กรอบแนวรับแนวต้านเดิมๆตรงนี้ก่อน trend line ขาลงตีลงมาได้ติดโซน 2,000 ถ้าลงจาก 95 2,000 ก็ยังลงไป 90 81 และ 70 ได้อยู่นะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้สั้นๆแนวทางแบบเร่งด่วน 3 แนวรับ 1990 1980 1970 3 แนวต้านโซน 2,000 2,600 และต้านสำคัญแถว 2,010 ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็ เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีในตอนไลฟ์ 3 ทุ่มวันนี้มาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน่าจะมันกว่าเมื่อวาน จัดไป